นี่คัตเตอร์ใหม่คัตเตอร์ใหม่
นะ
นี่เจ้าขาให้มา
อืม
อึ๊บอึ๊บ อืม
อะไรวะ
นี่
อืม
โอ้เขาแพ็คดีแล้วเนี่ยพ่อเนาะ
มันก็กลัวมันนั่นไง
แล้วกลัวมาม่าแกะ
นี่อะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยว อู้
สวยไหม
สวยสีแดง
อืม
อ้าวแล้วโทรศัพท์อยู่นี่ แล้วจะใส่ยังไง
เห็นคำว่าแบบนี้หนีสงครามไปไหนละ
แพ็คมาอย่างดีเลยฮะ
อือฮึ
อืม
ใช่ เอาแกะไงวะ
พอดีเลยเหรอสีแดงนะดูสีสวยไหมเออสีแดงมันสวยจริงๆเลย
สีแดง นี่เป็นแม่เหล็กอย่างสวยเลย นี่ครับทุกคนเราก็จะแกะเคสเก่าออกก่อนนะครับ เคสเก่าเป็นแบบใส แล้วก็เราจะเอาเคสใหม่ใส่เข้าไป เคสใหม่เขาหลุดลา ใส่ยังไงวะ <laughs> อย่างนี้เหรอแล้วก็ ปิดเข้าไปอย่างนี้ ใช่ไหม
อืม
ว้าว อ้าว
อ๋อสวยงามเลย
แล้วทำมันสัมผัสไม่ได้เพื่ออะไรเลย หรือว่าต้องแกะฟิล์มโอ้ต้องแกะฟิล์มออกก่อน
<laughs>
โอ้ย
โอ้มีฟิล์มโอ
โอ้มีฟิล์มให้ด้ว้ย
โอ้ป้องกันเครื่องน่าดูเลย
ว้าว สุดยอดเลยครับทุกคน